โอเค เอาแล้วขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ เอ่อที่ห่างหายกันไปสองวันหรือหนึ่งวันนะฮะ นั่นคือกูไม่สบายนะฮะ โอเค แล้วคิดว่าน่าจะหาย <laughs> โอเค ขอเอาไอ้นี่หน่อยกัน คนเขามีของหมดแล้วนะ กูยังไม่มีเลยแหละ เอิ่มทุกคนอาจจะได้ยินเสียงนกนะฮะเพราะกูห้ามยังไงให้ให้มันหยุดก็มันก็ไม่หยุด โอ้โห สวัสดี พี่โนสวัสดีนะฮะโอ้โหเที่ยงอยู่นะฮะ stream สักหน่อย ก็ stream นี่ไม่ได้ห้ามเนี่ยเออ พี่โน stream ก่อนน่าเขาเรียกว่าคนดีกันนะ โอ้เจ็ดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย map ไม่โหลดเว้ย เอาปะละเอาปะละโถอย่าตุ๊ดน้อง เฮ้ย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 กูเสียวว่ะ map มันไม่โหลดอยู่ โอ้ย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  map ไม่โหลด โอ้ยโอ้ยเฮ้ยมันมาแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยแน่คุยนะเออคุยกูมีคุยมึงจะดูปะล่ะพี่ไปไหนมาอ๋อไม่สบายครับ มึงจะบังกูทำไมล่ะเว้ยไม่ต้องแบนหรอกปล่อยหมามันแบนกูรู้คือใครผมจ่ายยี่สิบบาทครับ <laughs> โอ้ยเหี้ยโอเค เฮ้ย มึงห้าวนักเหรอตัวหน้า กูเพื่อน กูก็รู้ใช่ไหมโอ้โห มึงเล่นแมปกระโดดอยู่หรือไงอะโอ้ย <laughs> เฮ้ย กูต้องกระโดดตามเนี่ย เฮ้ย อ้าว <laughs> กระโดดเหี้ยแบบนี้ รู้สึกว่าแมปมันไม่โหลดนะของผมเนี่ย เป็นคน อ๋อ กูไม่สบายครับ โดนฉีดตูดมาแล้วครับ ไอ้เหี้ย <laughs> หนึ่งเข็ม นอนหลับปุ๋ยเลย เฮ้ย โอ้โห เพื่อนวาร์ปมาอย่างเร็ว มึง มึงห้าวครับ กูรู้มึงกดหอย <laughs> มึงเลยได้ไง pickaxe เพชรในนี้เขาไม่มีกันหรอก เฮ้ย แอดมิน อย่าเสือก แอดมินเสือกได้กูอนุญาตเนาะเฮ้ย ไอ้โน้ตเล่นเวอร์ชันอะไรวะ เวอร์ชันใหม่อ่ะ <laughs> กูจำเวอร์ชันไม่ได้โอ้ กูเห็นบั๊กดีๆเฮีย กล่องเหลือห้าวะเนี่ย พี่ผมเริ่ม เกมมา มาฟัสเอ้ยเดี๋ยวอะไรนะ มาฟัสบิดไปถามมัน อะไรวะ กูงง ให้โน้มึงโดนยาสล ยาสลบ เออ โดนทั้งวัน ทุย โดนจนตูดบวมเลยเฮียเออ กูรอเล่นมึงอย่าคิดไปลึก เฮ้ย มันมีกล่องข้างๆไว้ทำอะไรวะ เฮ้ย ผมว่าผมคิดจะเนียนไม่ได้อยู่นะ บายเจอกันเมื่อหนูต้องการ กูต้องการอยู่ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง <laughs> ไม่มีแอดมิน คอยดูเผื่อมันมีคนมา คุยคุยแบบนี้ไง เฮ้ย อยู่มันไม่ก่อน ไอ้มาอยู่กันได้นะ ไอ้มาช่วยมาเล่นกันได้นะเว้ย เบสบอยยี่สิบสอง เดี๋ยว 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 กูกลัวแม่ง โอ้ ค่าเรียบเลยอะ พี่อยากได้มาสคอตแบบ ก็อยากได้อยู่นะ แต่ ประเด็นคนทำไม่มี นู่เพื่อนเรา เฮ้ย ไอ้น้อง คนเข้าใจอะไรผิดปะน้องสาวนั่นไงแม่งกดที่สมุดอะแม่งกดที่สมุดอะ กูรู้สึกแสบ <laughs> ไปหาอะไรทาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังห้าวอยู่เหรอ มาเน่มาเน่ <laughs> มาเน่เหรอ อะไรเรา วิ่งช้าทะลุเกาะนรกเลยกูอื้อหือมันไม่อุ้ยเอาว่ะเอาว่ะกูกูข้ามได้ ผมทำให้เอา thank you นะผมขอผมสีน้ำเงินนะชอบผมสีน้ำเงิน เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยจะปะละเอาปะละ เจอได้นะสีสีเนี้ยเจอได้นะ ไอ้กวาเอ้ย <laughs> ไม่ใช่พวกควย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหวังว่าคงไม่ล่วงนะ มันมันเล่นแบบกระโดดอยู่ยังไงล่ะ ฮึบอ้าวชิบหาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเอาของแป๊บนึง มึงเล่นแบบกระโดดหรือไงอยู่หรือไงเฮ้ย จะส่งไปโอเคครับ อุ้ยกูได้ของแล้วกูรีบกลับสิครับรอเลย อ้าวได้ มันต้องมีสี่อันดิเฮ้ย สีเขียวแตกไปแล้ว กูเปิดเพลงได้ไหมเนี่ยไอ้สัตว์ เอ้ย โอเค เดี๋ยวขอโดตรงนี้หน่อยแล้วกัน โอโนใช้ในเวลาไม่มีใครรู้จักมึงเลยวะ แน่นอนดิ กูจะให้รู้จักทำไมอ่ะธนูมันยิงไม่ได้ เอ้ย กูรู้ กูต้องการพี่แกกันเดียวแหละ อืม ตัวเรื่องในการ stream มันมีเพลงไหมเนี่ยไอ้เหี้ยกูจะเปิดสักหน่อย โอ้ยเหี้ยพอพอ โอเคต้องการ แค่นี้ละมั้ง สู้ๆกูว่ากูจะแพ้ว่ะ ไม่ได้เล่นนานไอ้สัตว์ เล่นนานกากลงไปเยอะเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาว่ะ เอาไปละน้องน้องเอ้ยน้อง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 ใจเย็นอุ้ยอ้าว เฮ้ยไอ้หนูใช้สติ๊กกูโลก เฮ้ยสติ๊กกูโลกมันกากอยากทำโปรคลิปให้ใหม่มาก กะว่าจะทำแบบว่า ไงอะโปรคลิปถาวรอะแบบนั้นอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีคนเข้าไปได้ไงวะ เฮ้ยแบนแบนแบนแม็กทีวีเลยมั้งเหี้ยกูล้อเล่นนะอย่าแบนมัน เดี๋ยวมึงเจอกูที่โรงเรียนแม็กเดี๋ยวมึงเจอกูที่โรงเรียนไม่เป็นไรเบื่อก็เล่นเกมแก้เบื่อไงเออไอ้ควายไอ้แม็กควาย <laughs> ไปหาไปไปทำ channel มึงให้ดีขึ้นเถอะเพื่อน พูดแก้เบื่อยังต้องการ เรื่อง skin พี่ไง ฮะ พี่จำพี่ลืมวิธีทำลิงก์ skin ไปแล้ววะ เออลืมไปละโอ้เชี่ยกูอยู่สีสีเกสีเกแห่งประเทศชาติ ไอเชียโนแม่งกลัวผู้หญิงว่ะแม่ง โอ้เดี๋ยวก็ดีสองปีได้มั้งที่มึงทำ channel เนี่ย เออเดี๋ยวบอกอืม เดี๋ยวจบไลฟ์แล้วเดี๋ยวไปทำคลิปโปรโมทช่องให้แล้วกัน เออเมื่อวานกูหลับปุ๋ยทั้งวัน พี่โนว่าไงว่าไง โอ้ย โอ้ยเหี้ยผมยาวไม่ได้ตัดผมแล้วกู นี่จะดีเหรอน้องชาย <laughs> หื่นกันไปหมดแล้วไอ้เหี้ย เอ่ม เอ่มไหนว่าไอ้เหี้ยกูจะโอ้ เคกับโต๊ะคอมตัวเองควย ใครทำ skin ให้พี่ อืมแน็กแน็กทำให้มั้ง เออแน็กทำให้เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี กูไม่รู้จักเลยสักตัว เอ่มไอตัวเก่าที่มันตีกูอยู่ไหนวะ เฮ้ยโนมันไม่มีโปรโมทเขามี คืออะไรวะเพื่อน ไอ้กวายไม่เอากันแล้วตรงนี้ เออ อืมอ๋อได้สองชิ้นไอสัตว์ โอเคทำคลิปดีแล้วว่าแต่มึง ไม่ดู แต่ตอนนั้นกูเปิดไปกูยังเงินเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยทุยอะไรแบบนี้แหละ เสียงเสียงแบบฟังแล้วคนดูไม่ดูอ่ะเออ ใครที่ คลิปแบบนี้นะ โอ้พระเจ้าจอร์จมาออกมาได้ไงอ่ะ ใครที่จะทำคลิปแบบที่ผมบอกนะเลิกเชื่อผม พี่โน้ผมทำ skin ให้ใหม่แต่ส่ง มันต้องส่งเป็นลิงก์อ่ะ ตอนนั้นเว้ยพี่กดเข้าไปที่ลิงก์แล้วก็ทำแบบว่าพี่พี่ทำเป็นเว้ย ว่าไปเล่นเกม แม่ง แม่งโหลดมันขึ้นหมุนติ้ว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 น่ะ โหลดไม่ได้งงเลยดิ เอองงนะเนี่ยไม่ คนดูก็คงคงจะงง กูพูดเหี้ย อ้าวอ้าว พี่บิดได้พี่บิด เอ้ยพี่บิดหมดปอกเลยเนาะ ส่งในอะไรวะ Google Google อะไรวะว่าไม่ออกอีกไอ้เหี้ยเอ้ย Google Drive ถูกป่าวะไอ้เหี้ย มันส่งเป็นลิงก์แบบ Google ให้ไปโหลดเว้ยแล้วมันกดไม่ได้เข้าใจไหมอีหนูเฮ้ย ว้าว กูได้มาได้ไง ไม่ใช่ให้กลัวนะเว้ย เฮ้ยกูได้มาได้ไง เอ้ยตกใจ โอ้ยเฮียแมปไม่โหลดโอ้พระเจ้า เดี๋ยวยืนยืน เอ เอฟ เค แป๊บนึงสักนิดสักหน่อยจิตใจกำลังดีเลย เฮ้ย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  เฮ้ยโนะมึงเคยเห็น เคยดิในเน็ตมีเยอะแยะ อะกูล้อเล่นอะหวัดดีครับ อืมผมเป็นคนมัน มี คือว่าอันนี้มันแตกต่างเว้ยจาก ปุ่มที่ที่ดาวน์โหลดนะเว้ย คือมันแบบว่าอืมมึงก็ลงไปตายเดี๋ยวครับ โอ้ย อุ้ยเสร็จเป่าเสร็จเป่าไปแล้ว เรียบร้อย <laughs> กระเด็นไปเลยมึง โอ้คิดมีดาบมาสู้เหรอครับไม่สู้ครับ เมื่อกี้ใครทำ เสียงเฮ้ยวะ ผมเนี่ยแหละผมเนี่ยแหละโธ่พี่รอฟังเพลงเสียวซะ ใจเย็นมีด้วยเหรอวะไม่เคยได้ยินเลย มีด้วยเหรอ พักเนี้ยจะพูดแบบ เงียบๆนะ เออเพราะว่ายังไม่หายจากการที่ไม่สบายเลยส้นตีน โอเค มาลุยเออเฮ้ยเขียวน้องเขียวอย่ามาบุกพี่นะเว้ยโอ้มาบุกอะไรกันเยอะแยะชีพแม่งอะเฮ้ยล่วงเล่นด้วยดิมาสิครับ แม่ง แม่งห้าวเขียวเขียวอย่าห้าวเขียวอย่าห้าวให้มันเยอะนะลูกระวังสีตัวเองแตกนะลูก อ๋อน้องเขียวไอ้เขียวโอ้ ไล่ไล่ตี ไล่ฟันเขาทำไมฮะฮะมึงไล่ฟันเขาเหรอมึงไล่ฟันเขาเหรอเออตีไปเลยเพื่อนเออเอออุ้ยอย่าตีกูกูไม่เกี่ยว เอ้ยมันมันมันมาบุกว่ะเพื่อน เอ้ยผมพัด มิดซ้ำเลยไม่ใช่ละเอ้ย เฮ้ยผมพันธมิตรพัน <laughs> ที่แกจะมาเกลียดกันเออเอาดิเอาดิเออเออลุยลุยลุยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยโดนตี โดนตีเลยโดนตีเลยมาสิโอ้โห พี่สีกัญชา มา แตกไหมอะแตกไปแล้ว พี่สี สีกัญชาอ๋อ เฮ้ยสีกุ้มไม่แตกก็พอเอ้ยนั่นแน่อันนั้นแน่อุ้ยไอ้เหี้ยโดนใครตีมันล่วงเลย สีเขียวสีกัญชาเนาะ อ่าให้มาบุกเลยปล่อยมันปล่อยมันเพื่อนเดี๋ยวเราใช้หมัดบัวขาวเออ มึงคิวเรียบเลยอ่ะ <laughs> มึงเคี้ยมาก เฮ้ยเหลือเอ้ยเหลือสีแดงว่ะ สีแดงเขาห้าวปะเนี่ย ไอ้คุณภาพเสียงไม่ดีเพราะกูพูดเบาพูดดังบ่ได้ทำไมนะ เอ้าไอ้เหี้ยโดนเพื่อนจัดการจัดการมันเลยหน่อยเอ้า เอ้า เอออย่ามาตีคนหรือเปล่าคนเขาจิตใจดี เออฆ่ามัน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  ฆ่ามัน แล้วทำไมกูพูดดังได้อะเพื่อน อือหือสองตาติดละชนะอื้อ หรือเปล่าเออเออ โอ้ด่านข้างบนไม่เล่นดีกว่า เล่นด่านนี้ดีกว่า มันไปเยอะ เฮ้ยเมื่อไหร่แมปมันจะมาเนี่ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเข้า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  อ้าวเออสีสีส้มกูไม่วันได้อยู่สีสีเขียวสีแดงเลยสัส อ๋อ เหมือนกูโดนลุมเลยเขียวครบเหลืองแม่งไม่มาเฮ้ยหวัดดีเพื่อน เพื่อนหวัดดีหวัดดี เหมือนกูโดนลุม โอ้โหเฮียโดนลุมของแท้โอ้โหสีนั้นเขาก็ครบครับกูละครับไม่มีเลยเพื่อน เอ้ยมีเราหนึ่งคนอือหือ เฮ้ยหวัดดีเพื่อนหวัดดีหวัดดี ใช่เบื่อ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 คนด้วย มาปิดแชทไปดีกว่าเออ เอ้ยครบจะครบสี่คนไหมเนี่ยสีกูโอ้ยอีกยาว ฮึบ โอเคครั้งนี้น่าจะมันใช้ได้กันอยู่เลยทีเดียว เฮ้ยโอ้โห สกิน มึงไปก๊อปเขามาเปล่า <laughs> มันคล้ายๆกันเลย ง่าง่าอะไรอะ โอ้นี่ขนาดไม่ได้ดูแชทนะเนี่ยโหดปะล่ะ กูติดอะไรอ้าว อ้าว โหแค่ผมยังเดินไม่ได้คิดดู เรื่องสีสวย อืม อ่ะแล้วแต่อ่ะเออแล้วแต่ อ่ะแล้วแต่ ทำให้แล้วให้มันโหลดได้ก็พอใจแล้ว เออ ไม่ต้องการอะไรมากขอแค่โหลดได้ก็พอ หกห้าสี่สามสองหนึ่งเอ้ยเดี๋ยวคุยแล้ว แล้วแต่ กูกล้าครับ เฮ้ย What เดี๋ยว ผมว่าผมลองกระโดดตายแป๊บหนึ่ง กูก็ยังไม่เจอมันแสดงว่ามันบั๊ก โอ้โห แม่งบั๊กสองตัวหรือว่า อะไรวะเนี่ย อยากแบนตูน เออ กูไม่แบนหรอก หนูสัปดาห์หนึ่งก็ไปดูความเปลี่ยนแปลงช่องกูด้วย เออ กูขี้เกียจดู หกสิบซับไม่ใช่เหรอ เบื่อ เบื่อก็ไปตาย เอ้ย กระโดดข้ามแม่น้ำตาย ทุย อ่ะ กูดู กูดูความเปลี่ยนแปลงของช่องก็ได้ อ่ะ แป๊บนึงนะ <laughs> ไปที่ช่องแป๊บ แฮ่ๆมึงได้รู้แนว ว้าว หกสิบ subscribe กูบอกแล้ว กู กูดูถูก เอ้ย ทุย บอกแล้วกูแม่น กูแม่นยำ มันก็ไม่ต่างอะไรจากเก่าบ่วะ เดี๋ยวแป๊บนึง รู้สึกว่ากูเปิดเสียง น่ะ เสียงเหมือนเดิมเลย โห อาโถ่เอ้ย ยังเหมือนเดิมทุกอย่างทุกประการ ไอพีหน่อย ได้จัดให้ เอ้ย ไปรอที่เซิร์ฟนี้เลย เนี่ยไปรอที่เซิร์ฟนี้เดี๋ยวจบตอนนี้ไปไปเล่นเซิร์ฟนี้แล้ว เดี๋ยวกูจำ เอช จี สามจุด แอล บี เออ แอล บี เอช จี นี่ เอาไปเลย กูก็ไปละ ไปเล่นเซิร์ฟนี้ดีกว่า มันไปเยอะ เออ หกสิบเพราะกูไม่ค่อยลงมั่วแต่ไปลวกเตี๋ยวขาย ไอ้เตี๋ยวเน่า <laughs> เฮ้ย กูล้อเล่นกูล้อเล่น อืม เบ็ดเหลือเก้า ไม่ได้ถาม โอเค